Chacha channel สวัสดีค่ะ วันนี้ชาชาจะมาชวนทุกคนทำเมนูคลายร้อนจากมะม่วง นั่นก็คือเมนูวุ้นกะทิมะม่วง เราไปติดตามกันเลยค่ะ เติมน้ำ 250 กรัม นะคะ แล้วก็ ผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แช่ทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวอีก 15 นาทีเรามาดูกัน ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผงวุ้นที่เราละลายไว้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเคี่ยววุ้นนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพื่อให้วุ้นละลาย ซึ่งระหว่างนี้เราต้องทำการกวนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้ตัววุ้นตกตะกอน วุ้นเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เติมน้ำตาลลงไป 80 กรัมค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ เราจะทำวุ้นในชั้นที่เป็นวุ้นกะทิก่อนนะคะ เพื่อเทรองพื้น พอเดือดแบบนี้แล้วเราก็เดี๋ยวเราเติมกะทิลงไปค่ะ เราจะใช้กะทิ 250 ml นะคะ เติมลงไปเลยค่ะ พอโต๊ะแล้วก็ต้มไปพอให้กะทิอุ่นๆนะคะ ก็จะใช้ได้เลย เราจะไม่ปล่อยให้เดือดนะคะ ระหว่างนี้เราก็ คนค่ะ ให้ละลายเข้ากัน โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ปิดเตา แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกลงมากรองนะคะ เราจะยังไม่เทวุ้นตอนที่ยังร้อนๆนะคะ วุ้นกะทิที่เรากวนไว้นะคะ ก็นำมาใส่ภาชนะพักไว้นะคะ ก็ก่อนจะใส่เราก็กรองไว้ก่อนนะคะ ก็พักไว้ให้อุ่น แล้วค่อยนำไปเทลงพิมพ์ต่อไปค่ะ ระหว่างที่รอวุ้นอุ่นนะคะ เราก็จะเตรียมวุ้นใส นะคะ ซึ่งเราจะใช้น้ำก็ 500 กรัมหรือ 500 ml นะคะ กับวุ้น 1 ช้อนโต๊ะ ซึ่งวุ้นสูตรนี้จะค่อนข้างกรอบนะคะ เนื้อจะแข็งนิดนึง ทางนี้ก็จะเหมาะกับการทำแบบแกะพิมพ์นะคะ ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ละลายทิ้งไว้ 15 นาทีเหมือนเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากวนกัน วุ้นกะทิที่เรากวนไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหยอดลงในพิมพ์ค่ะ พอดี Chacha มีพิมพ์เป็นรูปกุหลาบนะคะ วันนี้เราก็จะมาหยอดลงไปด้วยก็ ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะของตัวพิมพ์ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่มะม่วงลงไปแล้วก็ตามด้วยพิมพ์ ตามด้วยวุ้นใสนะคะ พอแกะออกมาหน้าเขาก็จะเป็นหน้ากะทินะคะ ใช้พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีในบ้านไม่จำเป็นจะต้องเหมือน Chacha นะคะ เดี๋ยวรอให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ บริเวณไหนที่มีฟองอากาศนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผิววุ้นเราจะไม่สวยเนาะ ขั้นต่อไปเราจะมากวนวุ้นใสนะคะ ก็อันนี้เป็นวุ้นที่เราละลายไว้ 15 นาทีนะคะ ก็กวนใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเหมือนเดิมนะคะ วุ้นเดือดแล้วเติมน้ำตาลลงไปค่ะ 80 กรัม คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ปล่อยให้เดือดต่ออีกประมาณ2นาที เดี๋ยวเทวุ้นใส่ภาชนะนะคะ พักให้เย็น จะเห็นว่าวุ้นเราน้ำวุ้นเราจะใสๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมมะม่วงนะคะ ระหว่างที่รอให้วุ้นใสอุ่น ก็ใช้น้ำผสมเกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะแช่มะม่วงสักแป๊บหนึ่งเพื่อไม่ให้มะม่วงดำ มะม่วงที่ใช้วันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ นำไปล้างน้ำเกลือนะคะ ไม่ต้องแช่นานนะคะ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ นำขึ้นมาหั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ นี่เป็นมะม่วงหั่นเต๋าที่เราเตรียมไว้โรยหน้านะคะ ก่อนที่เราจะลงวุ้นใส เดี๋ยวเราไปเตรียมลงวุ้นกันเลยค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะนำมะม่วงที่เราหั่นเต๋าไว้นะคะ มาใส่ในวุ้นของเรา ถ้าใส่เยอะได้เต็มพิมพ์แบบนี้ก็จะ ได้รสสัมผัสของมะม่วงเราอย่างเต็มปากเต็มคำนะคะ ให้มะม่วงเท่าๆกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ แต่งหน้ามะม่วงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดวุ้นใสกัน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอวุ้นเซ็ตตัว อย่าลืมนะคะ ถ้ามีฟองอากาศเราต้องใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มนะคะ ไล่ฟองอากาศออกเนาะ ตึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะหยอด หน้ากะทินะ อันนี้เป็นวุ้นที่กวนมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ที่ เราแช่น้ำอุ่นไว้นะคะ ก็ยัง ไม่แข็งตัวนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอให้วุ้นเย็นตัวเนาะ แล้วเดี๋ยวเราให้มาแกะพิมพ์กันค่ะ ก่อนที่จะมาแกะพอวุ้นเย็นตัวนะคะ จริงๆ ชาช่านำไปแช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ เวลาแกะเราไม่ต้องบีบอะไรมากนะคะ ก็แค่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เคาะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูคลายร้อนหอมๆหวานๆทานแล้วสดชื่นค่ะ หรือจะดัดแปลงเป็นผลไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะ แต่หน้านี้เรามีมะม่วงเยอะก็ลองดัดแปลงกับมะม่วงดูค่ะ นี่คือวุ้นมะม่วงนะคะ หน้ากะทิที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารับประทานไหมคะทุกคน วุ้นที่ใส่ทัพเปอร์แวร์ก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกะทิสลับกับวุ้นใสที่พร้อมใส่มะม่วงแล้วก็วุ้นกะทิแบบนี้ค่ะ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Chacha Channel ด้วยนะคะ